ในช่วงนี้หมอดูหลายต่อหลายคนก็ออกมาทำนายทายทักว่าดวงดาวหลายหลายดวงจะเปลี่ยน ไม่ว่าดวงดาวจะเปลี่ยนดวงไหน จะขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ราศีอะไร เราเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่จะมีผลกระทบอะไรบ้าง เวลาที่ดวงดาวเปลี่ยน แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งที่เปลี่ยนไปจากกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ล้วนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะมุ่งหวัง หรือไปกะเกณฑ์ให้มันตรงไปตรงมาได้ แต่ว่าดีกว่านั้นไหม ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยตัวเราเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้มีใคร หรืออะไรบางอย่าง แม้แต่กฎหลักกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเรา เริ่มต้นจากวันนี้ เช้ามา คุณทำอะไรบ้าง คุณให้ความสำคัญกับเรื่องราวอะไรในเช้าวันนี้ คุณเปิดทีวีดูข่าว และคุณให้ความสำคัญกับข่าวด้านไหน คุณกำลังไถฟีด เล่น Facebook เล่นโซเชียลอยู่ และอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และเป็นสิ่งที่คุณให้ความสนใจณตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า คุณกำลังให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นอยู่ หันไปมองว่าวันนี้คุณชิดแชทและคุยกับใคร และหัวข้ออะไรที่คุณกำลังคุยกับเขาอย่างเมามัน คุณกำลังให้ความสนใจกับเรื่องอะไร และในวันนี้ เวลาที่คุณใช้ไป ในระหว่างวัน คุณทุ่มเทและให้ความสำคัญกับเรื่องที่พัฒนาตัวเองไปบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาไปในด้านของจิตใจ ทักษะ ความรู้ หรือเรื่องราวที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง คุณทำอะไรไปในเชิงบวกบ้าง และวันนี้ทั้งวันที่ผ่านไป คุณได้กลับมาแล้วไตร่ตรองดูว่า วันนี้คุณใช้เวลาไปกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้สัก 1% จากเมื่อวานหรือเปล่า แค่เปรียบเทียบตัวเองแบบนี้ ไม่ต้องดีขึ้นมากเท่าไหร่ในทุกๆวัน แค่ดีขึ้น วันละเล็ก วันละน้อย ชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนผู้คนที่คุยกับคุณ แต่ไม่ได้คุยกันในเรื่องที่คุณกำลังสนใจและให้การพัฒนาตัวเองแบบนั้น เปลี่ยนคนคุยก็จะเปลี่ยนในหัวข้อที่จะคุย หันไปคุยกับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจและสนใจในเรื่องที่คุณกำลังจะพัฒนาตัวเอง หัวข้อเปลี่ยน คนคุยเปลี่ยน เรื่องที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้น มันอยู่ที่ว่าคุณกำลังต้องการจะให้ชีวิตของตัวเองพัฒนาไปในแบบไหน ลักษณะของเรื่องที่คุณให้ความสำคัญ เวลาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงที่คุณให้ความสนใจ นั่นต่างหากค่ะ ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถกำหนดชีวิตใหม่ๆของคุณเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนเรา ไม่ต้องรอให้ธรรมชาติมากำหนดชีวิตเรา เราสามารถที่จะกำหนดและจัดการชีวิตตัวเราเองได้ เมื่อคุณเลือกและคุณพร้อมที่จะจัดการชีวิตคุณด้วยตัวของคุณเอง โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ